เจริญพร รู้สึกว่าความสุขเป็นเรื่องที่หายากไม่ยม บ่อยครั้งเราอาจจะคิดว่าความสุขเป็นเรื่องที่ต้อง แสวงหา หรือความสุขเป็นเรื่องที่ต้องไปไขว่คว้า แต่บางทีความสุขมันก็อาจจะ เกิดจากเรื่องง่ายๆ แค่เราเอาอะไรออกจากชีวิตเราบ้าง หรือที่เรียกว่าเลิกสนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องบ้าง ก็ อาจจะมีความสุขได้ หรืออาจจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรา ซึ่งวันนี้จะนำเสนอความสุขที่ไม่ยากนัก สำหรับทุกๆคนเลย ความสุขที่ว่าคืออะไร ก่อนอื่นชมคลิปนี้ก่อนนะ เพิ่งเจอคลิปนี้นะ มีคุณครูท่านหนึ่งส่งมาให้ เป็นภาษาอังกฤษอาจารย์ก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งลงใน YouTube ช่องอาตมานะ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ แต่ตอนนี้ชมคลิปนี้ก่อนว่าที่เขา ให้แง่คิดหรือพูด เรื่องที่ชวนคิดไว้ว่าอย่างไรนะ ลองฟังดู
How old are you?
Oh,
That's my original question.
is that your original question? I have to tell the truth, huh?
If you don't mind.
Okay, I'm 82 and three quarters.
What does it feel like to be 82 and three quarters?
I'll tell you, when I turned 80, I threw a very big party for myself, and I had a wonderful time. I had 7 piece
ผู้หญิงคนนี้อายุ 72 ปีแล้วใช่ไหม ผู้ชายก็ถามว่าเฮ้ย72 ปีคุณคิดยังไงกับตัวเลขเนี้ย 72 ย่าง 73 เขาบอกว่าเฮ้ยฉันจะบอกว่าถ้าฉันครบ 80 นะ ฉันจะปิดซอยฉลองเลยนะ ซึ่งตอนนี้ฉันก็มีแบรนด์ Seven Peach ซึ่งมีพนักงาน 70 คนแล้วอ่ะ ไปต่อนะ
Band, 70 people, I did the whole thing. It's been downhill ever since.
ซึ่ง มันครบถ้วนแล้วใช่ไหม เขาได้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมในแบบของเขาแล้ว ซึ่งถึงตอน 80 มันคงเป็นช่วงขาลง นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าตอนอายุ 72 เนี่ย เขายังมีความสุขกับชีวิต ยังมองว่าชีวิตยังไปต่อได้อีกอ่ะ
<laughs>
What is something that worries you about your future or excites you about your future?
I don't worry about the future. There's so much negativity in the world. I look for the positive. I'm always looking where I can be a difference, and I can't
คนสัมภาษณ์ก็ถามว่า คุณกังวลใจหรือตื่นเต้นกับอะไรหรือเปล่า เขาบอกไม่นี่ คุณกังวลใจหรือตื่นเต้นกับอนาคตไหม หรือใช้คำว่าหวาดกลัวก็ได้นะ ไม่เขาไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับอนาคต มันมีความคิดลบๆมากมายในโลกนี้ แต่สำหรับฉัน ฉันเป็นพวกคิดบวก ฉันมักจะพยายามมองหาเนาะ วิธีการทำให้ชีวิตมันดีขึ้น วิธีการทำให้สิ่งนู้นสิ่งนี้มันดีขึ้น ซึ่งฉันจะมองไม่เห็นเลย ถ้าฉันมัวแต่สนใจอดีต
Way past that.
Why do you think so many people are unhappy right now?
I think people are unhappy because of too much communication. And there's no time to actually check your facts. And sometimes you don't need to know all the bad stuff. So that's why I think people are
เขาบอกว่าไง กับคำถามนะคำถามไปว่า ทำไมคนไม่มีความสุข เขาผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าที่ไม่มีความสุขก็น่าจะ ผู้คนมีเรื่องราวเยอะแยะ มีการสื่อสารนู่นนี่นั่นเข้ามาสู่ชีวิตเขา และการที่เขามีความสุข เพราะก็มัวแต่สนใจกับเรื่องที่ ไม่เป็นเรื่องอ่ะ บางทีมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกๆเรื่องที่แย่ๆก็ได้เนาะมันมีเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิต เกิดขึ้นกับผู้คน หลายเรื่องหรือส่วนใหญ่แล้ว รู้ หรือไม่รู้ก็ไม่จำเป็น เรียกว่าอะไรดีไม่จำเป็นต้องรู้ <laughs> หรือบางเรื่องรู้แล้วชีวิตมันแย่อะไรเงี้ย ฟังแล้วเศร้าฟังแล้วหดหู่ฟังแล้วเป็นทุกข์ จะไปสนใจมันทำไม นี่คือใจความเนาะที่มาฟังจากเขาแล้วก็อยากจะสื่อสารตรงนี้
Unhappy. They hear too much and they're overwhelmed with stuff they don't need to know.
การที่ เรามีเรื่องที่รับมือจัดการมากมาย อยู่แล้วนี่ในชีวิตเนี่ย เรามัวไปสนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง สนใจกับข่าวซุบซิบนินทาข่าวร้ายของคนนู้นคนนี้ ดาราคนไหนเตียงหักบ้าง ใครทะเลาะกับใครใครแยกทางกับใคร หรือเรื่อง ขี้หมูราขี้หมาแห้ง เรื่อง ซุบซิบของคนข้างบ้าน หรือเรื่องราวบางอย่าง ที่เป็นเรื่องทอหรือทางในสังคม ซึ่งรู้ไปหรือสนใจไปก็ไม่เกิดประโยชน์ การที่เราวางเรื่องนี้ลงบ้าง ก็ทำให้เราสุขสบายใจ ทำให้เรา ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมาก เราสนใจกับสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์ ความคิดบวกคำพูดบวก มุมมองบวกบวก หรือเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน แน่นอนบางเรื่องถึงแม้จะเป็นประโยชน์ แต่มันก็มากเกินจำเป็นเนาะบางคนดูข่าวดีๆบางอย่างก็ดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูช่องนี้ไปดูช่องนั้นไปดูช่องนู้นอีกเยอะแยะไปหมดบางทีก็เอาข่าวเดิมนั่นแหละมาตีใช่ไหม นักข่าวก็พูดข่าวเดิมๆซ้ำๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเนื้อข่าวทั้งหลายที่เราได้ยินได้ฟังก็จะเป็นเรื่อง แย่ๆเรื่องไม่ดีของหลายๆคน ฟังแล้วไม่ได้เจริญหูเจริญตา การที่เราวางเรื่องนี้ลงบ้างสนใจเรื่องที่เป็นสาระเป็นประโยชน์กับชีวิต เท่านั้นนะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ จิตใจของเราเอง สังเกตไหมว่าเวลาเราทุกข์ เพราะเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ เห็นด้วยไหม เราหวาดกลัวอะไรบางอย่างกังวลใจอะไรบางอย่าง คิดห่วงหาทอนอะไรบางอย่าง คิดถึงใครบางคนที่เดินจากเราไปแล้ว แล้วไม่รู้เขาจะกลับมาไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่กลับใช่ไหม คนที่จากเราไปแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้กลับมา เพราะถ้าเราต้อง เป็นทุกข์กับคนที่เดินจากเราไปทุกๆคนและทุกๆครั้ง เราก็บ้าพอดี บางคนคบเพื่อนไม่กี่คนพอเพื่อนบางคนที่ว่านั้นหายไปหรือตายจากไปเป็นทุกข์มาก แต่สำหรับคนที่มีใจกว้างขวางมีเพื่อนเยอะเนี่ยหายไป5 คน 10 คนก็ไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้ เก็ตไหมโยมคนใจกว้างคนที่คิดเพื่อผู้คนสร้างมิตรใหม่ได้ไม่ยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับผู้คนได้ไม่ยากแต่คนที่คิดแต่เรื่องตัวเองสนใจเรื่องตัวเองพอ คนในชีวิตจากไปคนสองคนมันดูเหมือนโลกทั้งโลกสูญเสียไป สูญสลายไป เหมือนแขนขาดไปข้างหนึ่งด้วยซ้ำไป บางคนเนี่ยไม่เคยสนใจใครเลยนอกจากคนในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง 4-5 คน นอกนั้นคือคนอื่นสำหรับฉันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่ตายก็ทุกข์แล้ว เพราะมันเหมือนกับโลกทั้งโลกมันสูญสลายมันพังไป แต่คนที่มีใจกว้างมีพ่อหลายๆคนอาตมาไม่หมายความว่าแม่มีสามีหลายคนนะแต่หมายความว่าเรามีความรักต่อผู้คนว่าเป็นพ่อของเรา หรือเคารพรักเขาในฐานะเป็นพ่อหลายคน เคารพรัก หลายคนว่าเป็นแม่เรา รักหลายๆคนว่าเป็นเพื่อนเรารักหลายๆคนว่าเป็นน้องเรารักหลายๆคนว่าเป็นพี่เราถึงแม้คนเหล่านั้นไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาเราโดยตรง มองหลายๆคนว่าเป็นเพื่อนเรา มองหลายๆคนว่าเป็นลูกเป็นหลานของเรา คือมีความรักความใส่ใจกับผู้คนแบบนั้นเวลาคนบางคนจากไป เราอาจจะเสียใจบ้างแต่เราก็ปล่อยวางได้ก็ยังมีคนที่รักเราและเรารักเขาอยู่มากมาย โลกของเราไม่ได้สูญสลายไป แต่ก็นั่นแหละ แม้จะมีคนที่เรารักมากมาย แต่ถ้ายึดมากก็ทุกข์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องรู้จักเผื่อใจและปล่อยวางอยู่เป็นประจำ เมื่อเขาจากเราไปเราก็ต้องปล่อยวางแล้วก็สร้างใหม่ ปล่อยวางแล้วก็สร้างใหม่ ปล่อยวางแล้วก็สร้างใหม่ ชีวิตมันเป็นแบบนั้น อยู่กับความจริงที่เกิดขึ้น อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างมีสติ มากกว่าจะกังวลใจถึงอนาคต หวาดกลัวในอนาคต หรือนึกถึงความหลังครั้งเก่าก่อนที่เคยรุ่งโรจน์ ครั้งเก่าก่อนที่เคยสุขสบายใจ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขอยู่ง่ายๆ แค่ปลายจมูก แค่เราอยู่กับตรงนี้ อยู่กับที่นี่ อย่างใส่ใจ เราก็มีความสุขแล้ว ขอทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต สนใจเฉพาะที่เรื่องสมควรและมีประโยชน์ เจริญพร